สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นที่กำลังจะเข้า IPO ตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชน ซึ่งก็ใช้ตัวย่อ ONEE นะครับ หรือที่เรารู้จักกันก็คือช่องวันนั่นเอง จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้นที่กำลังจะเข้า IPO อีกบริษัทหนึ่งนะครับ นั่นก็คือบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลช่องวันนะครับ ช่องวัน 31 นั่นเองนะ ก็ใช้ตัวย่อว่า ONEE นะครับ โดยลักษณะธุรกิจของบริษัท The One Enterprise นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ ดังนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของธุรกิจผลิตเนื้อหาผลิตคอนเทนต์นะครับ พวกซีรีส์รายการวาไรตี้อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็ให้บริการในส่วนของ 3 ช่องทาง ก็จะมีในส่วนของช่องวัน 31 ช่อง GMM 25 นะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในเรื่องของออนไลน์นะพวก Line TV Netflix หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ อันนี้ก็คือ 3 ช่องทางในการกระจายคอนเทนต์ของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการให้บริการของเขา 2 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของธุรกิจให้เช่าสถานีวิทยุและผลิตรายการวิทยุเพื่อขายโฆษณานะครับ ซึ่งเขาก็จะมีช่องรายการวิทยุที่เป็นของเขานะครับ อย่างช่อง EFM Green Wave แล้วก็ช่องชิลออนไลน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริษัท The One Enterprise แล้วก็ธุรกิจอันที่3นะครับ ก็จะเป็นธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวเนื่อง อย่างเช่น บริหารจัดการศิลปินนะครับ การจัดอีเวนต์งานต่างๆ แล้วก็การจัดคอนเสิร์ต นี่ก็คือลักษณะธุรกิจของบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับความบันเทิงเลยนั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการของบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชนกันนะครับ ซึ่งรายได้ของตัวบริษัทเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทใหญ่ๆนะ ก็จะมีรายได้จากการขายสินค้านะครับ รายได้จากค่าบริการ รายได้จากค่าลิขสิทธิ์ แล้วก็รายได้อื่นๆ ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่นะครับ รายได้ที่เขาได้เยอะที่สุดเลยเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของรายได้จากค่าบริการ โดยรายได้จากค่าบริการโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 70-75% ของรายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้น นะครับ อย่างในปี 63 เนี่ย รายได้รวมทั้งหมดของเขาอยู่ที่ 4,875.31 ล้านบาทนะครับ รายได้จากค่าบริการเนี่ยอยู่ที่ 192.20 ล้านบาท ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของรายได้จากการขายสินค้านะครับ 118.60 ล้านบาท รายได้จากค่าลิขสิทธิ์นะครับ 986.76 ล้านบาท แล้วก็รายได้อื่นๆนะครับ 117.73 ล้านบาท อันนี้คือรายได้รวมทั้งหมดนะครับในปี 63 ทีนี้นะครับถ้าเราดูในส่วนของภาพรวมของงบผลประกอบการตั้งแต่ปี 61 มาจนถึงปี 63 นะครับเราก็จะพบว่าในปี 61 เนี่ยตัวบริษัทมีรายได้รวมอยู่ที่ 4,199.36 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 72.58 ล้านบาท ในปี 62 นะครับมีรายได้รวมอยู่ที่ 4,818.27 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 227.56 ล้านบาท ส่วนในปี 63 นะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 4,875.31 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับก็คือ 657.59 ล้านบาท ในขณะที่ในไตรมาส 1 ปี 64 นะครับตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 1,369.96 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 192.93 ล้านบาท จากในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 64 นะครับเราจะเห็นว่ารายได้ในส่วนของค่าบริการเนี่ยของตัวบริษัทนะครับมันเพิ่มขึ้นมาจากของในไตรมาสเดียวกันของปี 63 นะครับหรือว่าปีที่แล้ว อย่างในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับรายได้จากค่าบริการเนี่ยอยู่ที่ 630.85 ล้านบาท ในขณะที่ไตรมาส 1 ปี 64 นะครับรายได้จากค่าบริการอยู่ที่ 1,011.43 ล้านบาท ก็คือเพิ่มขึ้นมาประมาณ 400 เนาะ400 กว่าล้านเลยนะครับ เข้าใจว่าน่าจะมาจากในส่วนของเรตติ้งของช่องนะครับที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนั่นแหละ ก็เลยมีผลทำให้ในส่วนตรงนี้นะครับมันเพิ่มขึ้นมาด้วยนะมันก็จะมีพวกรายการมีค่าโฆษณาอะไรพวกนี้นะครับมันลงในช่องนั่นเอง คล้ายๆกับช่วงที่ ช่อง Workpoint อะนะที่เขาเรตติ้งดีๆช่วงนั้นนะครับรายได้ตรงนี้เขาก็จะเยอะขึ้นมาด้วยนั่นเองนะทีนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ารายได้ของตัวบริษัทเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับประมาณ 4,000 กว่าล้านนะแต่พอมาเป็นกำไรสุทธินะครับเรากลับเห็นว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทในส่วนของตั้งแต่ปี 61 มาหาปี 63 เนี่ยค่อนข้างที่จะเหวี่ยงอยู่พอสมควรนะครับอย่างในปี 61 นะกำไรอยู่ที่ 72 ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับในขณะที่รายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ 4,000 ล้านกว่าบาท ในปี 62 นะครับรายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ 4,800 กว่าล้านนะครับพอมาคิดเป็นกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 127 ล้านกว่าบาท ซึ่งมันก็ห่างกันพอสมควรนะครับ ถ้าเราดูขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายของตัวบริษัทก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ เข้าใจว่ามันจะมีรายจ่ายอยู่อันนึงที่น่าจะเป็นตัวกำหนดว่ากำไรสุทธิในปีนี้จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายทางการเงิน ซึ่งค่าใช้จ่ายทางการเงินนะครับ ก็จะเกี่ยวกับพวกดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ เพราะว่าตัวบริษัทก็มีหนี้สินอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควร อย่างไรก็ดีอัตราการทำกำไรของตัวบริษัทก็เติบโตขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันเนาะ อย่างในส่วนของอัตรา Net Profit นะครับ ของในปี 62 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4% เท่านั้นเองมั้ง ตอนนี้นะครับในปี 63 เนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็นประมาณ 13% แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีพอสมควรนะสำหรับบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชนนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันที่งบแสดงฐานะทางการเงินกันต่อนะครับ เรามาดูกันที่สินทรัพย์รวมนะ ตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 7,333.29 ล้านบาทนะครับ ซึ่งคิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ 6,011.13 ล้านบาท หนี้สินค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ โดยที่หนี้สินส่วนใหญ่นะครับก็เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็คือหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยอยู่ที่ 2,000 กว่าล้าน หนี้สินไม่หมุนเวียนเนี่ยอยู่ที่ 3,000 กว่าล้านนะครับ มันก็ค่อนข้าง balance กันอยู่ แต่โดยรวมแล้วพอมันรวมกันนะครับ กลายเป็นหนี้สินรวมเนี่ยถือว่าหนี้สินของตัวบริษัทก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร มันก็เลยจะกดทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับมันลดลงเนาะ ส่วนของผู้ถือหุ้นในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 1,322.15 ล้านบาท ซึ่งตัวบริษัทนะครับก็ยังมีขาดทุนสะสมอยู่ด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยขาดทุนสะสมอยู่ที่ 2,257.64 ล้านบาทนะครับ โดยที่เมื่อคิดเป็นค่า DE แล้วนะครับ ตัวบริษัทเนี่ยมีค่า DE อยู่ที่ระดับ 4.54 เท่า ก็ถือว่าหนี้สินของตัวบริษัทก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร แต่ว่านะครับถ้าเรามาดูในส่วนของวัตถุประสงค์ในการ IPO ในครั้งนี้นะครับ เงินที่ได้จากการ IPO เนี่ยจะเอาไปชำระหนี้ของตัวบริษัท แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเอามาเป็นทุนหมุนเวียนภายในบริษัทด้วย ก็เชื่อว่าหลังจากที่เขา IPO เสร็จแล้วนะครับหนี้สินของตัวบริษัทก็น่าจะลดลงนะครับ ตาม จำนวนเงินที่เขาได้จากการ IPO นะ ทีนี้นะครับหลังจากที่เขา IPO เรียบร้อยแล้วนะครับ หุ้นเนี่ยจะเข้ามาเทรดในตลาดเซ็ตนะครับ แล้วก็จะอยู่ในอุตสาหกรรมบริการสื่อและสิ่งพิมพ์ โดยที่จำนวนหุ้นที่ IPO ในครั้งนี้นะครับ ก็จะไม่เกิน 496,230,000 52,500 หุ้น ซึ่งคิดเป็น 20.84% นะครับของจำนวนหุ้นทั้งหมดหลังจากที่ IPO แล้ว ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหุ้นที่บริษัทเอาออกมาขายเองนะครับไม่เกิน 476,250,000 หุ้น แล้วก็หุ้นที่ผู้ถือหุ้นรายเดิมนะครับก็คือบริษัท Scenario จำกัดนะครับถืออยู่นะก็เอามาขายไม่เกิน 20,200,000 หุ้นนะครับโดยที่ราคาพาของหุ้นนะครับจะอยู่ที่ 2 บาทต่อหุ้น ส่วนสำหรับราคาเสนอขาย IPO นะครับแล้วก็วันที่เริ่มจองซื้อหุ้น IPO บริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชนนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการประกาศออกมา เพราะว่าตัวหุ้นตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ในสถานะไฟลิ่งอยู่เลยนะก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีอะไรอัปเดตออกมาให้เราได้ดูกันบ้างนะครับโดยภาพรวมนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชนเนี่ยก็น่าจะเป็นหุ้นที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนหลายๆคนอยู่พอสมควรนะครับ ด้วยความที่การเติบโตของรายได้ของตัวบริษัทด้วยแหละแล้วก็ในส่วนของ ตัวบริษัทที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงอยู่พอสมควรนะครับก็น่าจะดึงดูดนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยเข้าไป ร่วมเก็งกำไรร่วมลงทุนกันอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะแต่ว่าหนี้สินของตัวบริษัทก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากที่เขาได้รับเงิน IPO ตรงนี้ไปเนี่ยหนี้สินของตัวบริษัทเนี่ยเขาจะลดลงหรือเปล่านะครับเขาจะมีการเอาเงินตรงนี้ไปชำระหนี้สินมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ต้องมารอดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ